โอเค กลับมาแล้วกับ Doors แล้วซึ่งรอบนี้ Doors Floor 2 นะครับ ซึ่งวันนี้กลับมากับช่อง song jirapat นะคะ โอเค Doors Floor 2 มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อุ้ยโอ้1 ปีที่แล้วนะครับที่ผมเล่น โอเค เรามาเข้า The Mine นะเพื่อน โอ้โหโหลดอย่างนานเลยนะครับ โอเคมาแล้ว เฮ้ยโหต่อจากตอนที่แล้วเลยนะเนี่ย โอเคเราไปกัน ผมไม่ได้ซื้อของอะไรเลยนะ ไม่ได้ซื้อของอะไรเลย The Mine Mine เติม S โอเค มีกล่องด้วย ไหนลองเปิด เฮ้ย มี bandage ด้วย พัตเตอร์แล้ว โอเค อันนี้เขาให้เติมไฟเหรอ เหรอ อ๋อ โอเค เฮ้ย มีตู้เป็นล็อกเกอร์อย่างนี้ด้วยเหรอ อุ้ย โอเค ไม่ต้องหาไฟ อุ้ย นี่เจอแล้ว นี่ต้องเอาไปเสียบนะครับ โอเค โอ้นี่มีล็อกเกอร์แบบเดิม ไม่ใช่แบบเดิมสิ อันนี้เป็นแบบใหม่ โอเค เจอแล้ว โอเค เสียบ เรียบร้อย เปิดนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมน่าจะเปิดไวไปหน่อย เพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆไม่เห็นนะเนี่ย ลองสโลว์ดูนะครับ โอเค ลองเปิดดู โอเค มาแล้ว โอเค ห้อง101นะครับ อุ้ย อันนี้เป็นรถราง อย่าบอกนะว่าเราต้อง โอเค สับสวิตช์ แล้วก็ จับรถรางไปเลย โอเค ต้องทำให้มันชนไม้ตรงนั้นใช่ไหม โอเค โอ้โหยรอมา 1-2 ปี คุ้มเลยนะฮะ โอ้ ผมได้ยินมาว่า The Mine นี่มัน โอ้โหย เล่นยากอยู่นะครับ ต้องลองดู โอเค 103แล้ว ไปหา 104เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ สีเทาๆ เหมือนผมได้ยินชื่อเขาบอกว่ามันเป็นกิกเกิลนะครับ เหมือนต้องโยนไฟใส่มันด้วย อันนี้ผมไปเรียนรู้วิธีนะฮะ มาจาก YouTube นะ ผมไปดูมา เจออีกแล้ว โยนใส่นะฮะ โอ้ โอเค อีกแล้ว เดี๋ยวแสงข้างหลังอย่าบอกนะว่าอายเหรอ แสงข้างหลังใส่จะเป็นอายนะ แต่ว่าเรามาต่อ โอเค โอเค เปิดประตู เดี๋ยวหินสั่นแบบนี้ไฟกระพริบ ลัชมาแน่ๆ ใช่ไหม ลัชมาใช่ไหมนี่ ลัช โอเคจริงด้วยนะครับ ลัชมา โอ้ย โอเค ไป เปิดไฟแช็กนะ โอเค นี่ โอเค ต้องคอยเปิดล็อกเกอร์พวกนี้นะ อีกโกน เอาไม่ใช่ สครีช เฮ้ย ก็ว่าผมได้ยินเสียงเหมือน Figure นั่นไง Figure หวัดดี Figure สงสัยต้องสู้กับ Figure แน่ๆ โอเค แล้วจะอย่า แล้วบอสใหญ่ของภาคของ ฟลอร์นี้จะเป็น Figure อีกเหรอ ฟลอร์ที่แล้วก็เป็น Figure แล้วนะ อาจจะเป็นตัวอื่นนะครับ โอเค รอดู โอเค เปิดประตูแล้ว โอเค เราต้องหาไฟอีกแล้วใช่ไหม นี่ไง เปิดนะฮะ กด เปิดแล้ว โอเค เปิดประตู 112 แล้ว 112 โอเค เก็บเงิน โอเค เปิดแล้วนะฮะ เปิดแล้ว โอเค โอเค เปิด เปิด เปิดให้ครบ เผื่อเจอของดี ดี โอเค โอเค อือฮึ เฮ้ย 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 แมลงวัน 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 แมลงวันเหรอ แมลงวันฮะ โอเค อุ้ย โอ้ โอเค อุ้ย หลุมลึกเลยนะ โอเค อ่าฮะ โอเค 118แล้ว โอเค อุ้ย ไฟ โอเค สั่นแบบนี้ ถ้าทำสั่นแล้วไฟกระพริบ น่าจะต้องเป็นลัช ใช่ไหม มาแล้ว โอเค เราไปกันต่อ โอเค เปิดตู้นะ แล้วก็ไป โอเค อุ้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อน ด่านนี้เป็นด่านไฟเหรอ เฮ้ย ด่านไฟ โอเค เฮ้ย Figure มาแล้ว Figure จากไหนนี่ Figure เดี๋ยว นั่นไงมาแล้ว โชคดี ตรงนี้มันสงสัยเป็นจุด save นะครับ โอเค ต้องตาม Figure ไป น่าจะต้องคอยหลบมุมนะ โอเค เราจะรอดไหมเนี่ย โอเค โอ้ใจเต้นตุบตุบตุบโอเค แอบหลังไฟแอบหลังไฟ โอเค โอเคนะ โอเค น่าจะไปฝั่งนู้น เราเดินไปเลย โอเค บานล่าสุด น่าจะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก่อน เท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาก่อน รอก่อน รอก่อน โอเค ตรงนี้เป็นทาง เมื่อกี้เป็นทางตันนะครับ แปลว่าทางนี้ต้องเป็นทางที่ถูกต้อง ทางฝั่งขวา โอเค 121 โอเค รอดแล้ว อุ้ย เป็น Figure แบบด่านสั้นๆฮะ โอเค 122 แล้ว โอเค เก็บไฟ โอเค ครบแล้ว โอเค ตอนนี้มีไฟ แล้วก็ไฟแช็ก โอเค ลงบันไดจ้า ลงบันได ลงบันไดนะ โอ้โห DOORS FLOOR 2 นี่ มีแต่ของ โอเค อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้พูดไม่จบนะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย โอเค เมื่อกี้มีอะไรสั่น รอบนี้ Figure ไม่มาแฮะ เป็นแมลงพวกนี้มาแทนค่ะ เหมือนแมลงพวกนี้มันจะไม่ชอบไฟ ถ้าเราถือไฟ มันจะมาฆ่าเราแน่ๆเลย ผมได้ยินว่ามันชื่อ ลุมแบทปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ไปต่อ เปิดล็อกเกอร์ให้หมด เปิดล็อกเกอร์ให้หมด 135เร็ว โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร เฮ้ย โอ้สั่น rush มาอีกแล้วใช่ไหม rush rush จ้า rush rush มาอีกแล้ว โอเค ไปแล้วนะ ไปต่อ 135แล้ว เอ๊ะหรือ 136 โอเค นั่นแหละ เรา โอ้ my god โอ้ 137 มาแล้ว 137 แล้วนะจ๊ะ 139 โอเค ไป โอเค เฮ้ย นี่ Seek Eye ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะ ไม่เอานะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่หรอกมั้ง เฮ้ย Seek มาแล้ว Seek มาแล้วครับโอ้ย Seek โอ้โห ประกอบร่างเลย โอ้ย เฮ้ย มาแล้ว วิ่ง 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 เดี๋ยวนี้ วิ่ง วิ่ง เฮ้ย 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 กระโดด กระโดด กระโดดด้วย โอเค โอเค มา มา เฮ้ย กระโดด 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 โอเค ไปตรงไหน กระโดด โอเค ตามแสงไป ตามแสง โอเค กระโดด โอเค ตรงนี้ โอ้โห โอ้ ก้ม โอเค โอ้โห ถูกจังหวะซะด้วย โอเค โอเค ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย กระโดด กระโดด ไป โอเค โอเค ตอนนี้กระโดด กระโดด อุ้ย ฝั่งขวา เฮ้ย กระโดด โอเค เกือบตกแล้ว เอ้ย อายมาเต็ม โอเค อายพี่ โอเค อุ้ย ฝั่งขวา โอเค โอเค กระโดด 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 โอเค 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 กระโดดแล้ว โอเค ไปทางตรง ไปทางตรง โอเค ไปทางขวา กระโดด โอเค อุ้ย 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 โอ้ย กระโดด โอ้ ด่านเท่าไหร่แล้ว ด่านเท่าไหร่แล้ว 145 เฮ้ย โอเค มา กระโดดอีกรอบ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไม่ยอมแล้วตาย ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย มาถึงตรงนี้แล้วพี่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย โอ้ย รถไฟ รางรถไฟ โอเค โอเค นิ้วก้ม โอเค โอเค ได้อยู่ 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 โอเค ไปทางไหน ไปทางไหน โอเค โอเค อันนี้ลง นี้ลง ทางซ้าย โอเค เอียง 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 โอเค เฮ้ย ลากนิ้วไปทางขวา โอเค ก้ม ทะลุ อุ้ย 147 147 โอเค มา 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 ได้อยู่ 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 อุ้ย โอเค โอเค เอียง เอียงนิดนึง เอียงนิดนึง รถตกราง ไปทางขวา โอเค ไปทางซ้าย โอ้โห อย่างโหดเลยพี่ อย่างโหดแล้วแค่ 148 แล้ว โอเค ไป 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 โอ้โห ตรงนี้ นี่ก้ม โอเค โอเค ไปทางไหน ทางไหน ทางขวา โอเค ได้ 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 โอเค ทางตรงนะ โอเค จัดไป โอเค เดี๋ยว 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 เอา อันนี้ไปทางไหนต่อ โอเค เดี๋ยว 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 ไปทางไหน ทางซ้าย โอเค ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ โอเค ไป ทางขวา โอเค โอเค ไป โอเค ลูกไม้ไปเลยจ้า โอเค แต่ถ้ารู้ เฮ้ย รอด รอด โอเค รันนี่แท็ก เฮ้ย เรารอดจากซีกแล้ว โอเค ได้ achievement มา โอเค ไปต่อ เฮ้ย ทำไมถึงเขายังไปต่อ ไม่ต้องหยุดแล้วนะ เดี๋ยว เฮ้ย จิงโจ้ จิงโจ้ตัวใหญ่ นี่ จิงโจ้ตัวใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ไป โอเค โอเค เฮ้ย เอา เต็มเลยพี่ ไปไปไป วิ่งสิ วิ่งไปอะไรวิ่ง โอเค ไปเลยไม่ทำอะไรหรอกไม่ทำเลยกดอะไร อ๋อโอเค บอกทางเลยโอเคกด กดกดกด กดให้เต็มร้อย โอเคเลข593 593 โอเคตรง A ตรง A โอเคเราลองไปดูนะ โอเค อ่ะ593โอเค on โอ้โหโอ้โหโอเค on on ฮะ ลองไปไหนต่อ โอเค press for instruction โอเค B 801ไปทางไหน ทางนี้เหรอ โอเค ไป ให้เราไปฝั่งนี้ได้ไหม ไม่น่าจะได้ เพราะมันมีพวกเงือกหรือว่าหินกันอยู่ โอเค ไปได้จะต้องไปทางนี้นะ โอ้ยใจเต้นไม่ใช่ชนะหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ โอเค ไปอุ้ยเจอสปีดมาตลอดเลยพี่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไอ้กิโก้ตัวใหญ่ โอ้ย ตัวนี้กรัมโบ เออ อุ้ย มาผ่านหน้าเลย โอเค ลงไปนะ โอเค ลงไป โอเค เปิดตู้เพิ่มเจอ ตรง B ไม่มีเลยเหรอ โอ้ยไม่มีเลย อ๋อ โอเค ไป ไปเถอะ ไปตรงไหนจะ โอ้โหเมื่อกี้ยังน่ากลัวเลย โอ้ย โอ้ย กรัมโบผ่านไปต่อหน้าต่อตาเลยพี่ โอเค โอเค ขึ้นไปนะ นี่ผมรู้สึกเหมือนจะหลงเลยว่าโอ้โหกลับมาที่เดิม โอ้ย โอเค ไป ต้องไปทางไหนอ่ะ โอ้เจอตรงนี้อีกแล้ว ไม่แน่ใจเลยแฮะ ทางนี้เหรอ โอ้เอาตรงนี้ตันดิ มันต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม โอเค โอเค ไม่ต้องไปฝั่งนู้นนะ เฮ้ย อย่าบอกนะกรัมโบอ่ะ อย่าบอกนะมาฝั่งเนี้ย เอาเปล่านี่ เดี๋ยว ใช่ป่ะน่ะ เอ้า เฮ้ย ตัวนั้นเลย เฮ้ย เอ้า มาฝั่งนี้อีกแล้ว เอ้า เฮ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ย เอ้า มีสองตัวเหรอ หรือว่าผมมองผิด เดี๋ยว คุณโดนกินโดกรัมโบ กรัมโบคือมาจากกิโก้ โอเค งั้นผมคงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ผมกลับมาเล่นแน่